สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกับบ่าวศักดิ์เขยใต้พาเที่ยว นี่บ่าวศักดิ์พามาแต่ง ลูกทุเรียน แต่งออกพี่น้อง คือ เขา เดี๋ยวเขาหยาดอาหารซิ่งอาหารกัน เอาตัวที่บ่งามออกตรงคดๆโง่ๆ คอยแต่งไปเรื่อยพี่น้อง บ่าวศักดิ์แต่งออกไปหลายแล้ว เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ก็สิพาแต่งสไตล์บ่าวศักดิ์ ผู้อื่นสิว่าอย่างไรก็ แล้วแต่ความคิดเห็นครับ ถ่ายยากเด้อพี่น้อง นี่ ลูกจังซี่พี่น้องนี่ ลูกคดๆโง่ๆนี่ เอาก็ ออกก่อน นี่แฝดตัวนี้ ตัวนี้คู่พี่น้อง อืมคือเขาอยู่ อยู่ใน เสร็จละ อยู่ในกิ่งเดียวกันพี่น้อง คือเขามาในสายเดียวกันนั่นสินะ นี่เอาไว้ก่อน มาในสายเดียวกันนั่นสิเขาก็ เลือกเลือกหาอันที่บ่งามออก เดี๋ยวเขาสิพากันเสียเสียหมด พี่น้อง แต่งออก ปริมาณที่เหมาะสม จะไปเอาทีเดียวเลยพี่น้องเลย บ่สักสัน อยู่เทิงต้นไม้ ก็ถือว่ายังพอสมควรพี่น้อง เด้อ คอยแต่งไปพี่น้องเลย นี่คือลูกบิดๆ มา จังไดก็บ่ไป แย่งอาหารไปหมดเลย รุ่นพี่อยู่ปลายพี่น้อง รุ่นพี่อยู่ปลาย แต่งออกไปนำพี่น้องเลย ภาษาก็สิคอยไล่แต่งออก คือคือนี่สองลูกนี่พี่น้อง มานี่มาเส้นเดียวกันเลย เราก็ต้องเอาออกลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะพากันไปเสียเบิดเสียเสียเบิด คอยแต่งไปเรื่อยๆพี่น้องไว้ดึงใบอ่อนนำ แต่งทีเดียวมันโมแน่นอนเนี่ย นั่นก็หลายโพดพี่น้องเลย จุกอยู่ แล้วก็สิแต่งไปเรื่อยๆ อันก็บ่งามดอกพี่น้อง ลูกนี่ น้องเอ้ย มาคนละเส้นอยู่แต่ว่ารุ่นพี่มันอยู่ปลาย ดึงอาหารไป อาหารมาจากปลาย อายมันกินก่อน ต้นน้ำม้วนน่ะบ่เดี๋ยวบ่ซักสิแต่งออก ที่เขาบิดบิดเบี้ยวๆก็อาหารบ่เพียงพอ พี่น้องอาหารที่ให้เฮาเอาให้เขาอะ มาเขา ตัวก่อนตัวอยู่หน้ากินก่อน ไล่มาเทสิหอดตัวหลัง ก็พอดีเบิดพอดีพี่น้อง ก็ถือว่าพอสมควรนะพี่น้อง เราถ้าขึ้นอยู่เรื่องต้น ต้นทุเรียน บ่ซักก็แต่งออกไปหลายแล้วพี่น้อง ขวนที่บ่ซักแต่งออก นี่แต่งเอาไว้พวกนี้ กิ่งนี่ก็เอาไว้ลูกเดียวพี่น้อง เหลือไว้สี่ ไปเลือก แต่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ม้วนทางนี้ก็ อยู่คนละรุ่นรุ่นหนึ่งพี่น้อง นี่คือลูกบกงามสิปิดออก อย่าเอาไว้ เดี๋ยวดึงอาหารไปบ่พอกินกันอีก เอาซ้ำนี้ละครับขอบคุณหลายๆครับ